อย่าลืมกด subscribe ช่อง Nomad Media Thailand
มันเป็นของที่แบบจ่ายเงินหนักจ่ายเงินเยอะอะไรเงี้ยก็กลัวแม่จะไม่สบายใจด้วยเราก็มีภาระในเรื่องของค่าบ้านค่าอะไรที่เราต้องรับผิดชอบอยู่ แล้วพอเราไปปั่นจักรยานเราชอบแล้วเราอยากซื้อ แล้วทีนี้ก็ไปซื้อก่อนแล้วค่อยมาบอกแม่แต่การสารภาพมันก็จะไม่ค่อยที่จะบอกตรงๆเพราะถ้าเกิดว่าบอกตรงๆผมก็อาจ จะมีอาการบาดเจ็บทางร่างกายหน่อย
เอาเหรอมันเคยมี
อาจจะโดนบิดหูอะไรเงี้ยโดนบิดหู
ฟกช้ำมาแล้ว
<laughs> เคยครับเคยแม่ก็จะบอกใช้เงินให้เป็นแต่จริงๆแม่ก็ไม่ทำหรอกครับแรงครับแล้ว
แสนเลยเหรอพี่เข้ม
ก็สอง ปลายๆอยู่ครับ
นี่คือคลิปที่ไทยรัฐบันเทิงเผยแพร่ทางโซเชียล ซึ่งเราก็เห็นคือสื่อที่สัมภาษณ์เนี่ยคงไม่ใช่แค่สื่อไทยรัฐหรอกนะครับก็มีสื่ออื่นด้วยเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครเพราะว่าเราเห็นแต่หน้าของคุณเข้มพัสวีที่ พูดเรื่อง ขนาดของน้องชาย อย่าง ปกติเลยฮะนี่คือสังคม ร่วมสมัยในปัจจุบันแล้วใช่ไหมครับโอเคแล้วใช่ไหมครับที่จะพูดเรื่องเหล่านี้ ออกทางสื่อแล้วไทยรัฐบันเทิงเองก็เข้าไปคอมเมนต์ในใต้คลิปนี้ว่าจากนี้ไปเนี่ยเวลาคุณเห็นหน้าหรือเห็นรูปของคุณเข้มพัสวีเนี่ยจะไม่มองหน้าแล้ว นี่คือคอมเมนต์จากไทยรัฐบันเทิงคือ ยังไงฮะคุณภาพของสื่อบันเทิงเอาไม่เอาสื่อทั้งหมดก็แล้วกันนะครับไม่เหมารวมเอาสื่อบันเทิงไทยก็แล้วกันครับพี่แพทย์จากกรณีศึกษานี้เพราะว่าสัปดาห์นี้เรามีเรื่องของ คำ ที่ระบุถึงอวัยวะเพศหญิงกับ ขนที่อยู่ <laughs> เหนืออวัยวะเพศเนี่ยนะฮะ ที่กลายเป็นดราม่าในสังคมด้วยเมื่อคุณป๋อออกมา เห็นต่างแล้วรู้สึกว่ารับไม่ได้นะครับพี่แพทเอาไงดีฮะ
เราก็จะคุยกันเรื่องน้องชายกับคนจนจะมีสิทธิ์ไหมนะครับ ก่อนอื่นเรื่องน้องชายเนี่ยนะครับ มันเป็นการบูลลี่คนที่ไม่มีน้องชายหรือเปล่า นะครับ มันเหมือนกับวันครูแล้วก็บูลลี่เด็กที่ ไม่มีพ่อแม่หรือจะเชิญ แม่มางานวันครูอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ มันก็เป็นเรื่องที่อย่างที่ผมพูดไปเมื่อวันก่อนนะครับ มันตรงกับการรับรู้ของประชาชนนะครับ ไม่ได้หมายถึงประชาชนทุกคนในประเทศไทยนะครับ แต่ว่าเราต้องยอมรับว่ามีผู้คนจำนวนมากที่รับข้อมูลในระดับนี้เนี่ยได้สบายไม่เครียด เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นสาระเป็นเรื่องทางเศรษฐศาสตร์ เป็นเรื่องทาง ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือว่าวิกฤตต่างๆเนี่ยมันต้องใช้ความสมาธิความตั้งใจมากไปแต่พอเป็นเรื่องแบบนี้มันถูกใจหัวเราะเลยเหมือนกับฟังเพลงหมากัดนะคุณวารินจำเพลงหมากัดได้ไหม
นั่นคือคำอธิบายว่าทำไมยอด subscription ของช่อง Nomad Media Thailand ค่อยๆขึ้นแบบ organic growth หรือคอมเมนต์ของเราถึงดู intellectual เป็นปัญญาชนเหลือเกินนะครับ แล้วก็หลังๆมาเนี่ยพอเรื่องการเมืองเรื่องเริ่มนิ่งแล้วเนี่ยไม่มีดราม่ามากเนี่ย ยอดวิวของรายการบางวันเนี่ยเราก็ลุ้นกันกับพี่แพทย์นะผมกับพี่แพทย์ก็เป็นโรคจิตนะว่าจะเกินหมื่นไหมวันนี้เนี่ยบางวันสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ค่อยเกินหมื่นวิวสักเท่าไหร่นะครับก็คือเพราะเราไม่แรงใช่ไหมครับตกลงเราต้องแรงต้องหยาบคายใช่ไหมครับพี่แพทย์ถึงจะได้ยอดวิวยอดไลค์เพราะว่าคลิปนั้นเนี่ยคือเป็นล้านนะ
ในช่วงเวลา
ซึ่งจริง ซึ่งจริงๆเราเนี่ยเราพึ่งจริงๆเราพึ่งยอดวิวยอดไลค์ยอด subscription ในการที่ให้ช่องเราอยู่รอดนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ตอบไม่ได้ด้วยเหมือนกันว่าเราจะอยู่รอดได้นานแค่ไหนเพราะว่าถ้าสังคมไทยเป็นแบบนี้เนี่ยแล้วถ้าผมจะต้องไปต่ำอย่างนั้นเนี่ยผมก็ทำไม่ได้อะพี่แพทย์อืม
ก็เขาก็หารายได้จากกลุ่มของเขานะครับส่วนของเราเนี่ยเจตนาเดิมทีเนี่ยเราก็จะต้องการทำหน้าที่สื่อด้วยเจตนารมณ์นะครับแล้วเราก็รู้ดีอยู่ว่าวิธีการนำเสนอและเนื้อหาของเราในแต่ละวันเนี่ยนะครับแม้กระทั่งจะเป็นเรื่องบันเทิงหรือเรื่องวิพากษ์สังคมเนี่ยเราก็นำเสนอในลักษณะที่มันมี จริยธรรมนะครับมีจรรยาบรรณของสื่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงอย่างน้องๆผู้หญิงน้องพิมพ์น้องปูเป้อย่างเงี้ยถ้าจะต้องพูดคำที่มันรู้สึกล่อแหลมน้องเขาก็จะเว้นไปเลยใช่ไหมอย่างผมบางทีก็หลุดออกไปเป็นเนอะอย่างเรื่อง บีเรื่องบ่อยอย่างเงี้ยนะ <laughs> นะครับแล้วก็ อย่างเรื่องของดารานักแสดงคนนี้ที่มาพูดถึงเรื่องน้องชายเนี่ยแล้วก็อวดว่ามันยาวนะครับในทางยาว แล้วก็บอกว่าตัวเป็นคนไทยแต่ว่าน้องชายเป็นแอฟริกาอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือสิ่งเหล่านี้มันเป็นจงใจ ทะลึ่งทะเลนน่ะแต่ว่าสื่อสนใจมากไมโครโฟนจ่อรุมถามต่อแล้วก็ถามเสริมนะครับเพื่อที่จะเน้นว่ากำลังพูดถึง อวัยวะขนาดใหญ่จนน่าทึ่งแต่ที่คุณวารินคิดว่าถ้าเจ้าของน้องชายเนี่ยเขาไม่ได้หน้าตาดีแบบนั้นสังคมจะสนใจไหมครับ
<laughs> นี่คือดาราอืม
สมมุติว่าหน้าตาเป็นกำนันนกอย่างเงี้ยแล้วมาอวดอวัยวะอย่างเงี้ยคุณคิดว่าสื่อจะสนใจไหมนะครับทุกอย่างเนี่ยมันมีลักษณะที่
<laughs>
มีภาพปะทะพิมพ์นิยมอ่ะซึ่งมันก็จะไปเหมือนปรากฏการณ์ไอ้ star power ในวงการเมืองที่เราพูดถึงคุณพิธามี star power เนี่ยคุณไม่ต้องมาอ้างเรื่อง
Yeah.
cyber war เรื่องว่าผู้คนถูกล้างสมองเพราะว่าฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ใช้พลังทางอินเทอร์เน็ตได้เหนือกว่า
จริง
no ถ้าคุณดึงคุณพิธาออกไปคุณคิดว่าคนยังจะเลือกอยู่เหรอ
<laughs> ลองเปลี่ยนพิธาเป็นวิโรจน์ก็ได้ง่ายๆเลย
อ่าใช่ไหมนะครับแล้วก็ลองเปลี่ยนดาราที่น้องชายเป็นชาวแอฟริกาเนี่ยให้เป็นวิโรจน์ก็ได้อ่ะ
อืม อืม ว้าย
อืม
<laughs> เออ
อย่าลืมกด subscribe ช่อง Nomad Media Thailand